สวัสดีครับผม วันนี้ครูกุ๊บดีไซน์นะครับก็จะมารีวิวนะครับสติ๊กเกอร์ครับผม นี่สติ๊กเกอร์ของ R6 นะครับหรือ R6 นะครับที่เราได้ไปปรับแต่งมานะครับเฮ้ยถ่ายหน้าคนก่อนถ่ายหน้าคนก่อน <laughs> ถ่ายเพิ่งถ่ายสติ๊กเกอร์สิถ่ายคนก่อนเอาใหม่นะครับสวัสดีครับผมครูกุ๊บดีไซน์นะครับผมก็วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับสติ๊กเกอร์นะครับติดรถนะครับสติ๊กเกอร์แท้นะครับมาดูกันนะครับว่าผมติดไปตรงไหนบ้างของ R6 นะครับ รูปแต่ก่อนจะเป็นรูปนี้นะครับปิ้ง รูปนี้นะเห็นไหมโอเคนะครับพอเราเห็นรูปเก่าปุ๊บนี่ครับหลังจากที่เราได้ไปปรับแต่งเรียบร้อยนะครับมาดูนะครับว่าเราติดอะไรกันบ้างนะครับมาดูครับ อันดับแรกนะครับนี่99ครับ99นะครับหมายเลขรถของฮอเก้โรลิโซนะครับแชมป์โลก MotoGP นะครับ5สมัยนะครับแล้วก็ Monster Engineering ไม่ใช่ <laughs> Monster N อะไรนะ Energy ใช่ไหมMonster Energy นะครับนะแล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นนะครับลายนะครับ Monster นะครับกรีดข้างตามนี้นะครับแล้วก็มาฝั่งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ อะไรนี่โลโก้ Yamaha
ยำมันห้าง
Yamaha นะครับแล้วก็ สองฝั่งเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ ตรงเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าที่คาดเนาะที่คาดตรงมานี้แล้วก็ตรงนี้ครับ Google Design นะครับเป็นสติกเกอร์นะครับอันนี้ลายเซ็นผมเองนะครับ Google Design นะครับไปติดตามได้นะครับผมแล้วก็ด้านข้างครับมานี้มาด้านข้างดีกว่า ขยับมาด้านข้างนะครับ เห็นหน้าด้วย <laughs> ขยับมาด้านข้างนะครับอันนี้จะเป็นนำเสนอมากนะครับเป็นนะครับสติกเกอร์นะครับ ลาย Monster นะครับแต่มันไม่มีคำว่าMonster Energy นะครับเพราะว่า ผมต้องการอยากได้แค่โลโก้ที่มันเป็นสีเขียวๆเหลืองๆนะครับโดยที่ไม่ใช่สติกเกอร์ปริ้นนะอันนี้เป็นสติกเกอร์แท้นะครับเนี่ยถ้าไปดูใกล้ๆได้นะครับเนี่ย ถ้ามันเป็นสติกเกอร์แท้มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะมันจะเป็นเหมือนแบบประมาณว่าเอาสีเหลืองนะมาผสมกับสีเขียวนะครับเห็นไหม สีเหลืองผสมกับสีเขียวนี่ครับเป็นลายแบบนี้นะครับ แต่ถ้าสติกเกอร์ปริ้นจะเป็นอย่างนี้มาดูตรงนี้นี่ตรงนี้ เห็นไหมสติกเกอร์ปริ้นสติกเกอร์ปริ้นมันจะเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหม มันจะเป็นเหมือนเราปริ้นมาจาก เขาเรียกว่าอะไรนะ มาจากเครื่องปริ้นอะแล้วมันก็จะเป็นไล่โทนไล่เฉดสีมันค่อนข้างดีค่อนข้างสวย นะครับแต่ข้อเสียของมันนะครับสีมันจะเป็นไงฮะมันจะค่อนข้างที่จะซีดนะครับ ซีดมากนะครับแต่ตรงนี้นะครับดูครับ สีมันจะสดมากนะครับคือลองมองไกลๆดูดิลองถ่ายไกลๆดูนะ เห็นไหม เนี่ยต่างกันไหมอันนี้ปริ้นนะครับนี่ปริ้นนะอันนี้จะเป็นสติ๊กเกอร์แท้นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
อย่าบัง
แล้วก็ใส่ตรงลาย R6 ไปด้วยนะครับเห็นไหม นี่ครับเป็นแต่ก่อนมันไม่มีนะมาปี 2019 มันจะไม่มีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้นะครับอันนี้ก็สติ๊กเกอร์แท้นะครับ นะมาด้านนี้นะครับ ขยับมาฮะ ตรงนี้ครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นสติ๊กเกอร์แท้เหมือนกันเห็นไหมจะเป็นสีเหลืองผสมกับสีเขียวเห็นไหมพื้นจะเป็นสีเขียวนะครับ ด้านบนมันจะเป็นสีเหลืองนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับลักษณะเหมือนกันนะครับเขาก็จะตัดสติ๊กเกอร์นะครับเอาสีต่างๆมาผสมกันนะครับเป็นงานฝีมือ <coughs> ตรงไหนอีกอะ ข้างล่างเดี๋ยว
สองฝั่งเลยเหรอ
ข้างล่างใช่เราต้องทำสองฝั่งมันจะได้สมดุลกันนะครับมาตรงนี้ ด้านล่างฮะด้านล่างฮะอันนี้เพิ่งติดมาใหม่ฮะอันนี้เป็นสติ๊กเกอร์ R6 นะครับอยู่ด้านล่างอันนี้สติ๊กเกอร์สะท้อนแสงนะครับทั้งหมดจะเป็นสติ๊กเกอร์สะท้อนแสงทั้งหมดนะครับ อ๋ออันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้เป็น <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ กันรอยถังนะครับเป็นกันรอยถังนะครับซื้อแยกต่างหากนะครับ500กว่าบาทนะครับตามนี้นะครับ ก็ฝั่งนี้ด้วยมาดูฝั่งนี้ด้วยนะครับอันนี้สติ๊กเกอร์แท้เหมือนกันนะครับเนี่ยติดด้านนี้นะครับลายรวมๆก็จะประมาณนี้นะครับ
เหมือนลาย
เหมือน intro
สัตว์ประหลาดอ๋อ monster สัตว์ประหลาด
อะไรนะ ใช่ monster ก็แปลว่าสัตว์ประหลาดใช่ไหม
เหมือนคนขับแหละ
มันไม่เหมือน <laughs> ไม่เหมือนสัตว์ประหลาดเลยนะครับก็ ผมว่าต้องมีคนถามแน่นอนนะครับว่า พี่ครับบนนี้กี่บาทนะครับก็บนนี้นะครับเบ็ดเสร็จก็ประมาณ 2,000 นะครับ 2,000 ถือว่าแพงไหม แพงไหมไม่แพง <laughs> ไม่แพงหรอกนะครับเพราะว่ามันทำให้เราจากรถ เก่านะครับเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะแบบไม่มีลายไม่มีอะไรเลยนะครับดูเด่นขึ้นมาได้เลยนะครับหรือเราอยากเปลี่ยนลายอยากเปลี่ยนอะไรก็ได้ตลอดนะครับสมมุติเราไม่อยากได้99นะครับเราอาจจะเปลี่ยนเป็น12เปลี่ยนเป็น46อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหนกันนะครับนะก็ คร่าวๆประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมีคนถามต่ออีกว่าพี่ทำร้านไหน ผมทำที่ร้านแรปอัพโคราชนะครับ แรปอัพสติกเกอร์โคราชนะครับ อยู่ที่โคราชนั่นแหละนะครับแล้วก็ ที่อื่นด้วยนะครับที่ไหนวะ ชุมพวงสติกเกอร์ไม่รู้แหละมันหลายร้านผสมกันอันนี้ผมอาจจะทำอีกร้านหนึ่งอันนี้ที่ร้านบุรีรัมย์อันนี้ที่ร้านชุมพวงนะครับแล้วแต่นะครับร้านไหนที่เขารับตัดสติกเกอร์นะครับไปทำได้เลยนะครับเอารถไปจอดไว้นะครับเทียบว่าเอ้ยจากนี้จนถึงนี้นะครับกี่เส้นนะครับเขาก็จะตัดแปะแปะแปะให้นะครับโดยที่เราเลือกลายได้นะครับเราอยากได้รูปแบบแบบไหนนะครับเอารถไปจอดไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ มันจะสวยนะครับเพราะว่าเนี่ยกลางคืนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะค่อนข้างสะท้อนแสงนะครับอันนี้ไม่สะท้อนนะเนี่ยพวกปริ้นอย่างเงี้ยไม่ค่อยสะท้อนถ่ายมากลางคืนมันค่อนข้างที่จะ ไม่สวยนะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะแบบสติกเกอร์แท้เนี่ยเห็นไหม แบบนี้มันจะ สะท้อนค่อนข้างสวยเนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหม เราถ่ายไกลๆเนี่ยมันจะค่อนข้างเด่นนะครับผมว่ามันคือมันสวยไปอีกแบบนึง และข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาโดนแดดนะครับเวลาที่เราโดนแดดเนี่ยมันจะไม่ซีดง่ายสังเกตไหมว่าถ้าเป็นสติ๊กเกอร์ปริ้นแบบนี้ถ้าเราโดนแดดหรือจอดตากแดดนานๆอะไรอย่างเงี้ยโดนลมโดนแดดแป๊บเดียวนะครับมันจะเริ่มแบบสีมันจะเริ่ม จางๆนะครับลอกๆเพราะว่ามันเป็นเหมือนหมึกนะครับหมึกซึมเข้าไปในแผ่นนะครับมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นสติ๊กเกอร์แท้แบบนี้นะครับ มันจะค่อนข้างอยู่ได้นานนะครับ เหมือนรถยนต์อ่ะที่เขาไปรับสติ๊กเกอร์ อะไรประมาณนั้นเลยนะครับ นะถ้าใครอยากได้ลายเพิ่มเติมก็ไปใส่ได้นะครับ ตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ R6 มันค่อนข้าง เอาไว้ให้เราใส่ลายนั่นแหละนะครับแต่ก่อนมันไม่มีอะไรเลยนะครับผม ลองดูกันนะครับอันนี้เป็นแนวทางนะครับ เอาว่าจะเอานี้ออกจะสวยไหม โอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามนะครับคลิปใหม่ๆนะครับได้ที่ช่อง TEACHER RACING นะครับผมก็แค่นี้ก่อนนะครับผมบ๊ายบาย จบ ตกลงกดอ่านได้ยังวะเนี่ย วันละโว้วตึงตึงตึง